มือที่ไม่ถนัดอยู่ไหน เข้าใจยัง นะ ฟังท่าที่ไม่ถนัดชิงหงายขึ้น ท่าที่ถนัดชิงคว่ำลง อย่างนี้ นี่ดูนี่ ปั๊บเห็นยังเห็นไหมแล้วก็ยีตรงข้อใช่ไหมนี่ก็ตรงข้อหมดอ่ะนี่อย่างนี้ เข้าใจยัง ทีนี้ทำแบบนี้ก่อน2 3ชิงต้องเปิด ฉับต้องปิด เข้าใจยังไอ้ที่หนูตีทำเงี้ย มันไม่ได้เสียงมันผิด เข้าใจยังหนูต้องรู้ก่อนแล้วค่อยไปบอกเพื่อนเขาเข้าใจยังเอาใหม่เอาท่าเตรียมอย่างนี้ ปฏิบัติชิง3ชั้น3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3อันนี้กี่ชั้น อันนี้กี่ชั้น ต่อไป2ชั้นต่อไปท่าเตรียม ปฏิบัติชิง2ชั้นท่าเตรียม3 4 1ชิง2ฉับ1ชิง2ฉับ1ชิง2ฉับชิงต้องเปิดนิ้วเข้าใจยังทีนี้ปุ๊บ เข้าไปท่าเตรียมชั้นเดียว
บังลูก
ดูนะ ชิงชั้นเดียว3 4แล้วก็เมื่อนัดกันพร้อมแล้วถูกต้องไหมว่าจะกี่ครั้ง3ชั้นปฏิบัติกี่ครั้ง2ชั้นปฏิบัติกี่ครั้งชั้นเดียวปฏิบัติกี่ครั้งมันจะได้พร้อมเพรียงกันเสร็จปุ๊บก็ยืนตัวตรงแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณค่ะอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็คือฝึกธรรมดาแต่ถ้าเก่งกว่านั้นอีกก็ฟังเพลงแล้วตี ทางทางทางหนูเคยเห็นช้างหรือเปล่าแต่ถ้าเก่งมากนะก็ อะไรแบบนี้เข้าใจยัง งงงงง ไปว่า ไม่ถนัดชิงหงายเข้าใจยังเข้าใจยังอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถนัดชิงทำไมตั้งไว้ถนัดชิงทำไม มือถนัดชิงทำไมชิงความอย่างนี้เอาเข้าไปในข้อนี้อย่างนี้ ไม่ต้องเก่งมากถ้าเก่งมากเลยไหมหลังอันนี้ไม่เก่งไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เด็กแหลกเก่งๆนะ
อย่าเก่งอย่าเก่งจับตรงปลายให้แน่นอย่างเดียวพอจับตรงปลายให้แน่นจับตรงปลายให้แน่นตรงนี้ก็อย่างนี้ ครึ่งวงกลมอย่างนี้ปิดไว้ทับปิดไว้ก่อนทับปิดไว้ ลองทำดินะ ปฏิบัติชิงเอา3ชั้น อันนี้ทำชิง3ชั้น
ปฏิบัติฉิ่งสามชั้น
3 4
สามสี่
นับ1 1 2 3 1 2 3 ฉับที่ปิดอย่างนี้
3 1 ฉับต้องปิด
นี่ทำให้ปิดแบบนี้มือต้องปิดด้วย
มือปิดด้วย
อันนี้มันเป็นเทคนิคมันเป็นวิธีการตีที่ถูกต้องถ้าหนูตีผิดปุ๊บเนี่ยไอ้พวกเนี้ยฉิ่งมันจะ ทีนี้ปุ๊บมันจะแนบ มันจะเจ็บสอนทุกคนไม่ต้องกลัวเอาใหม่3 4ปฏิบัติฉิ่ง3ชั้น3 4 1
ปฏิบัติฉิ่ง
1 2 3 4 1 2 3 สับ 1 2 3 4 1 2 3 สับ
หยุดอ่านครับ บทที่1เสร็จแล้วต่อไปบทที่2ชิงปฏิบัติ
สอง
ต้อง3 4ด้วยเพราะอะไรเพราะมีเพื่อนอยู่3
สับ
4คนเขาต้องฟังเราเพราะเราเป็นหัวหน้าเอาใหม่
<coughs> เขาจะดูสัญญาณเริ่มปฏิบัติ
1ปฏิบัติชิง2ชั้น
หนึ่ง
ปฏิบัติชิง2 ชั้นก่อน
หนูต้องพูดด้วยสิปฏิบัติฉิ่ง
ปฏิบัติ สองชั้น 3 4 1 ชิงสองสับ 1 ชิงสองสับ 1 ชิงสอง
ถูกต้องต่อไป
ชิงชั้นเดียว 3
3 4
ชิงสับชิง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่2 3ชิงต้องเปิด ฉับต้องปิด อันนี้ก็คือฝึกธรรมดาแต่ถ้าปฏิบัติชิง3ชั้น3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3อันนี้กี่ชั้น อันนี้กี่ชั้น เอาต่อไป2ชั้นเอาต่อไปท่าเตรียม ปฏิบัติชิง2ชั้นท่าเตรียม3 4 1ชิง2ครับ1ชิง2ครับ1ชิง2ครับชิงต้องเปิดนิ้วเข้าใจยังทีนี้ปุ๊บ ต่อไป ท่าเตรียมชั้นเดียว
บัง
ดูนะ ชิงชั้นเดียว3 4แล้วก็เมื่อนัดกันพร้อมแล้วถูกต้องไหมว่าจะกี่ครั้ง3ชั้นปฏิบัติกี่ครั้ง2ชั้นปฏิบัติกี่ครั้งชั้นเดียวปฏิบัติกี่ครั้งมันจะได้พร้อมเพรียงกันเสร็จปุ๊บก็ยืนตัวตรงแล้วก็ขอบคุณครับ